เทียอีสูเอหกร้อยเวิร์ดสคริปต์วิดโนเฮดดิ่งวิดเทนเอ็กซ์ไซค์ลี่ for a YouTube รีวิว by Car Culture TV ขีดขีดขีด Car Culture TV ยินดีต้อนรับเข้าสู่อณัติร์เอ็กซ์ไซค์ลี่ดีฟไดฟรีวิวแอนด์ทูเดย์เราวิ่งเอคลอเซอร์ลุค at the สองพันยี่สิบหก Honda Wave Velocity the new wave member of Honda Legendary Wave lineup This model has already started turning head with its sharper design language, improved engine response, and upgraded ride dynamic. In this video, we will explore its performance, real-world riding feel, fuel economy, f e a t u r e and the expected price range to help you decide whether the Web Velocity deserves a place in your daily commute or weekend ride. Right from The First Impression The 2026 Honda Wave Velocity Look Sportier than Previous Wave Model Honda has tighter the body line refined the a e r o d y n a m i c and winged it a s l i g h t l y aggressive front fascia sure with update h e a d l e g h headlamp t h a t enhance visibility and make g h t ride noticeably safer the compact proportion remains true to the Wave DNA but the update d c color themes and decal give it a more modern youthful vibe สำหรับเมนิไรเดอร์เดอะเวฟแฮส์เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและเดอะเวลโวซิตี้แอดดิชั่นที่2เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องเสียสละแก่นแท้ของประสิทธิภาพภายใต้เบาะฮอนด้ามีอุปกรณ์2,026เวฟเวลโวซิตี้ด้วยเครื่องยนต์โมริสฟอนซี125ลูกบาศก์เซนติเมตรคลาสแองจินเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในระดับต่ำและกลาง ดีสเน็กซิตี้ไรซ์สมูทเตอร์ especially in stop and go traffic acceleration feel slightly s quicker compared to the previous generation and riders will appreciate how quickly it picks up speed without stressing the engine Honda cunning focuses on control power delivery making it beginner friendly and comfortable even for long time web and who prefer stability over excessive acceleration หนึ่งในแง่มุมที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดของเวฟลีนอัพคือพลังงานและความเร็วที่ถ่ายทอดมรดกต่อไปผู้ขับขี่สามารถคาดหวังการเพิ่มประสิทธิภาพใหม่ที่ Honda ได้อัปเดตระบบฉีดเชื้อเพลิงซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดการเผาไหม้ที่ไม่จำเป็น คือเอเตอร์ที่ใช้สำหรับเดลี่ออฟฟิศไรต์สกูรันออร์เดลิเวอรี่เวิร์กเดอะเวิร์กเวลล์ซิตี้อีสต์ดีไซน์ทูบีบรันนิ่งค่าสูงไว้อเฟอร์ริงเดพเอนเดเวอร์เพอร์ฟอร์แมนทรูเอาท์เดอะเดย์เดอะซูสเพนชั่นเซตต์เอาต์คอนติเนียร์ทูบีพร็อพติคอัลแอนด์คอมฟอร์ทเยิร์นฮอนด้าใช้เทเลสโคปิกฟอร์มในเดอะคลอนแอนดูอัลช็อกแอสเตอร์เบอร์แอตเบรียคาร์ฟอร์โร่รถสปีดเบรกเกอร์แอนด์ยูเนเวลนเซฟเฟต ดูริ่งเอาเออร์เทสไร้เดอะสูส펜ชันแอพซอร์เบตบัมวิดอีส์เนนเทนนิงคูสต้าบิลิตี้อีเวนท์แอดไหเออร์สปีดเดอะเบรคกิ่งซิสเต็มเอาไวเลเบิร์นอินดรัมแอนด์ดิสวาเรียน depending on market พร้อมไวซ์โซลิดสต็อปปิ่งพาวเวอร์เดอะไลไวท์ชัซซี่เทลเดอะไบร์มยังอีซี่ทูเมนเนอร์เวอร์อินไทสเปซ which is especially useful for city rider navigating through traffic เว้นอ well ิดคำทูคอม포ตเดือดซีคูชิออนนิ่งอีสเวลบาลานด์ออฟเฟอริงอีนับซัพพอร์ตปอร์ลองเตอร์ไรท์เดือริดดิ้งไทรแอนเกิลรีเมนอัปลายแอนเนเจอรัลเน็กกิ้งอิดซุยเทเบิลปอร์ออลไฮด์สตอร์เรจรีเมนแปรติคอว์แอนเดือร์ไบออฟเฟอร์อีซี่แอคเซสเมนเทนแนนต์พอยต์สเตติ่งทรูทูฮอนด้าคิโลโซฟีออฟโลเมนเทนแนนต์คอสแอนด์ลองเทอร์มดูราบิลิตี้ เอ็กซ์เพคทีฟไพรซิงสำหรับสองพันยี่สิบหกฮอนด้าเวฟเวลโอซิตี้เนวาเรียดิ้งออนริเจนเท็กซัสแอนด์วาเรียนออปชันแบตเตอรี่อินดิเคชันชี้แจงอิทจะเป็นโพซิชแนนท์คะมเปอร์ซิตีพรีวิธในเดอะคอมมิวเตอร์มอเตอร์ไซค์เคาน์เตอร์รีฮอนด้าอิงทูกีฟอิทอัพพอร์ตเบอร์นไวย์ออฟเฟริงมอลวาเล่ทรูเบเตอร์เพอร์ฟอร์แมนแอนด์โมเดิร์นฟีเจอร์ สำหรับเจ็ทคอนเสิร์ตไรเดอร์ดีสคอมบิเนชันของพลังและความน่าเชื่อถือเป็นหนึ่งในสกอร์เกสเรื่อง The Wave Series ที่ยังคงครองได้ในหลายเอเชียตลาด Overon ดีด2,026 Honda Wave Velocity มอบให้แฟนๆ The Wave XPEA เพอร์เฟกต์บาลานซ์ของฟูลเอฟฟิเชนซี่เอเวอร์รี่เดย์พร็อพติคอลิตี้และอินกรอฟเพอร์ฟอร์แมน ฮอนด้าแฮสปรีฟァเดอร์ฟอร์มูล่าบีเอดดิ้งชัพเปอร์สไตล์ยิ่งรีส ponsive พาวเวอร์เดลิเวอรีและเอ็นฮันไรด์คุณภาพสำหรับคอมพิวเตอร์นักเรียนครอบครัวและเดลิเวอรีไรเดอร์ alike ดีไซน์อัพเฟอร์เอทรัสเวอร์ตี้อีโคโนมิคอลและเอ็นจอยเอเบิร์นไรดิงเอ็กซ์เพรียนดีส์อีส์คาร์เคิลเจอร์ทีวีและแบทวอสอัพเฟอร์คอมพลีทรีวิวออฟเดอะสองพันยี่สิบหกฮอนด้าเวฟเวลโอซิตี้ อีฟวิวฟาลเดสยูสปูสเตต้าฟอร์มอโฮเนสรีวิวและอินเดปเปอร์ฟอร์แมนแบกดาวส์ไทยแลนด์